รู้นะเป้าหมายของเราคือใคร
ยากอยู่นะที่จะทำเคนเนี่ย
ไอ้เต้าพาวเดอร์ไงไอ้นั่นช่างมัน เป้าหมายของเราคือพาวเดอร์ อีกคนนึงอยากเป็นพาวเดอร์แต่ได้กลายเป็นฝุ่น
ใช่
ตัวกูเล็กจังเลยอู้เหยื่อ
<laughs>
อ้าวโดนลาด
จนกว่ามึงจะมีสโลว์ก็ทำอะไรไม่ได้
แหมมีปืนละห้าวเลยนะไอ้แสบ
อันกดโดน เออเดี๋ยว ระยะปิด
มีปืนละห้าวจังเลย
ก็นะเราไม่เวลสองมันก็ห้าวได้
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวมึงได้เป็นผง <laughs>
ต้องอยู่ไอ้สัตว์ ไม่ของมึง
ก็ไปสร้างไกลๆมันหน่อยสิ
ก็อยู่ไกลแล้วนะ
นั่นคือไกลนะ
อืม บุ้งเอ้าไม่ถึงเลย ไงต่อ
กินมัน โอโล
ใครมึงไม่ใช่มึงไม่ใช่กูไหม
อ่ะน่ะน่ะ double kill ด้วย
ไอ้จะคอตายเฉยเลย วะ
หันบวก
ไอ้คอตายเฉยเลย
อู้ วาง control กันอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ย โอ้โห ปุ้ง เชี่ย ปุ้ง เรียบร้อยเดินแดก
เออ
อี เอครับผม เอาถอย
ปอนกูอยากกินคน
มันไม่ออกจากป้อมเลยไหมล่ะเพื่อนดูเด็
<laughs>
อ่ะเรียบร้อยไม่โดนด้วย
โอ้ย ได้ไง เอ๊ะ
ไปต่อ
โอ้ยโดนกิน
อ่า โดนล็อก กูโดนล็อกเออเออเออ บึ้ม อ้าวตี
โอ้โห
แรงมากอื้อ ผมตีแรงมากอื้ออื้อไง
อีกไหน
อีไอ้เหี้ยแม่งผ่านผ่านไปอีกไหนต่ออีกโคตรเหี้ยเลย
มึงมันกินกู
โอ้ย ยังเหี้ยเลยเพื่อน
กูโดนกิน
มึงก็กินจริงได้เออ
กูบอกแล้วว่าไม่กินก็ถูกกินไอ้เหี้ย
แต่ไม่เป็นไรมันคายมันคายกูออกมากูไปกินเอดีมันต่อ
ไอ้เหี้ยเชน โอ้โห จบเลย เฮ้ยชาโคลงมาเอามังกรนะชาโค กำลังวิ่งยาวกำลังวิ่งยาว ได้ไหมมีทำอะไรได้ไหม
ว้ายโดนกิน อ่ะงั้นกูกินมึง
โอ้
What
มัน
มันมาตาย
เร็วเร็วเอ้า
ได้อยู่ถอยเลยถอยเลยสี่ตัว
โอ
สามตัว้
ย
ไอ้จาวันมาได้อยู่ได้อยู่เติมได้เติมได้พี่ก้องโดนชาโคจ้วง ตัวไหนอ่ะพี่ก้องจริงได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
พี่ก้องแตกไปแล้วอ่ะ
ตัวจริงอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เอากำ
เนี่ยเดินไล่มันอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ยเออ
โอ้โหเชน
โอ้โหเหี้ยเจนมาว่ะ
เกาะไม่โคตรเยอะดิ
อ่ะโล
แล้วแม่งกูเลยครึ่งหลอดเอาป้อมบนน่าจะแตกไงสภาพเนี่ย น่าจะไม่ใช่การทันแล้วล่ะ
ปุ้งไปไหน ป้องคนละป้องไอ้เหี้ย
อ๋อ นี่เป็นฟ้า
ไอ้เหี้ยป้อง
ไปรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านเลยรีบกลับบ้านก่อนจริงจะมา
คนละป้องไอ้เหี้ย
รีบกลับบ้าน
แต่ก็ยังสบายอยู่ไม่ตีไปแล้ว
ไม่จำเป็น
เรียบร้อยเลย
ว้า
ไอ้เหี้ยคนละปองสองปองไอ้เหี้ย
ยอมแรกเลยเอายี่ คนละป้องสองป้องไอ้เหี้ย
แม่งตายเหี้ยตายด้วยครับติวไอ้สัส
ไปไม่น่าตรงนั้น
โอเชนพี่น้อง
โอ้โห มากันตั้งแต่บนเลยเหี้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ทีมกูอีห่า
ตกใจเหมือนกันเมื่อกี้คือคุณบอกทางนี้เลย ตกใจเพื่อน
อ้าเฮรูบี้
ได้บ่
อ่าโดนจ้วงอยู่คนเดียว
โอ้ยโดนได้โดนแถบไอ้เชี่ยเฮ้ย ผมไม่มีเสียเอ้ยบล็อกบล็อกรัว
นี่อะไรเนี่ย
อืม อืม
ไอเมย์ cancel auto รัวๆเลยวะเมื่อกี้
อืม
ตีเจาะแรงของจริงแรง สายแอสซา
เอ้า เอ้า ก็กดตีไปแล้วนี่เมื่อกี้ เฉยเลย
ยูดแฟต เย็นๆนะไอ้แก๊งไคจู
กูรู้ไอ้เหี้ยตัวไหนตัวจริงกูรู้
เลียอีกไงไปให้ด้วย โอ้ย โดนแม่งไล่เลียอยู่เรื่อยๆเหี้ยอะไรเนี่ย อ่าเดี๋ยวชาโค
มาแล้ ว
อี เดี๋ยวชาโคฟาดเรื่อยๆก็แตกอีกกันกูไม่ไหว
เฮ้ย
ได้ไงวะ
ทำไมมันต้องเหยียบพื้นก่อนด้วยวะ โคตรไกล เออบึ๋ม
อย่างนี้เราก็ ฉันถอย
โอ้เอ้า
โอ้ไปแล้วแม่เพื่อน เรียบร้อย
เอาหงายท้องไปเลยแย่กู
สักครู่ปะสักครู่หายตัวอยู่
โอ้รู้สึก
ไม่งั้นจะหายเข้าอ๋อ
รู้สึกตัวอุ่ม
ก่อน
อืม
ติดสแต็กยังวะ มึงกัดมิเนียนไปบ้างยัง
ๆอ่า มินเนี่ยนสามคนหน้า
ไอ้เหี้ย
เราฟัก
ต้นไม้ที่คน
แตกดีแตกฟรีไม่เอาเน้นคนอร่อย
แตกฟรีเดี๋ยวเก็บได้เรื่อย
ตัว
ถ้าเกิดเมื่อกี้ไอ้ตะวันต่อ
เข้าหลังเข้าหลัง
เราไปเราไป
กูมาแล้วกูไม่ไปแล้ว
แค่นี้แหละ โอ้ หน้ามีตีไหมเพราะว่าถ้าโอ้ไม่ได้วะคนเราอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย อ๋อ
ๆนาโดดก็แบนติได้อยู่หรอกแต่ว่าเจ้าตัวไหนแค่นั้น
บึ๋ม
เนี่ยเนี่ย
โอ้โหสวยมากเพื่อนๆ
ได้
เสี่ยวหี
โอ้รู้สึกตัวแน่นๆแล้วเดินขา
อ้วนไอ้เฮียมึงเล่นตัวเฮียอะไรมึงก็อ้วนแบบ ค่อนข้างตัวหากู
เล่นอะไรกันเนี่ย
เพราะว่า
โอ้ยไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยซีซีอะไรเหี้ยขนาดนั้นวะไม่ได้กดอะไรเลย แบบมืดด้วยเมื่อกี้ไม่มีวอร์ดอะไม่มีวอร์ดจะลงไก่ได้อยู่น่าจะรอดไป
กูจะกินคนแล้วคนกูโดนเขากินเงี้ย
ไม่จะพูดต่อ
โอ้สี่ทีที่อะไร
ตัวปลอมแตกพอดีด้วย ติดกรอบเผาตาย
อือ โทษที
อะ
อ่ะ
แฟด ออกต้าดิก็รู้เรื่องก็ผิดต้า
กูร้องไห้เลย
เสียคน
เออ อือ
มันคืออะไร
อืมไม่ไม่จงใจจะชนกำแพงแหละแต่แม่งไม่ติด
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวดูมันไอ้นี่ดิขัดได้ปะเนี่ยโอเคแต่ว่าเกาะแม่งมีเยอะอยู่ ทิ้งฟรีอ่ะ ทิ้งมัน
เฮ้ยจริง
ทิ้ง
จริง
เลยดูมันยิง
ปีจริงปี
ฟรีเกินถอยได้ไม่ถอยอ่ะ ตายหนึ่งโอเค
โอ้ยตีไม่ได้อ้า
อีอีตันอยู่ดิตันสองทีเนี่ย ตันสองตัว
เฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยถ้ากูฟันมันได้มันตายเลยนะเมื่อกี้
อืม
ทีนึงหือ
โอ้ยกูโดนจริง
ไม่มีใครออกตัดโล่ด้วยมึงโล่มหาศาลในอีกฝ่าย
เออเออใช่ใช่ใช่กูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะออกอะไรถูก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 
มึงดูของเชนนี่
อืมแม่งโล่เพียวๆเลยไหมล่ะ
ไม่ใช่
แล้วมึง
ไอ้บอลกันเลน
ใช่
มีนี่ด้วย
โดนตีรู้เรื่อง
อีเคปไอ้เหี้ยไม่เอามาฟันพวกกู
อืม
ในวันพี่วันผมก็เจ็บแล้วจริงๆไม่ผมก็ไม่เล่นไม่ได้เลยก็โดนฟัน
ตัวมึงเลือดน้อยอ่ะ
ไม่โดน
โดนแดดแม่ง
โอ้ ไม่ได้เล่น
กูอยากกินในมือไพ่นี่จังเลย
โอ้ชิต
อู้บาลอน
บารอนไปแล้วเนี่ย
มาหาอีกสองนาทีอ่ะ ได้อุ้ยพี่
โอ้ยแม่งเส
ปื้อเฉิน ผมไม่อยู่อ่ะ น่าจะได้อยู่มั้งเพราะเฉินก็ได้พี่ก็กัดเฉินก็ได้จริงๆไม่ได้เลือดมันนะกัดแล้ว พี่ก็ตีเปอร์เซ็นต์ไหวไงอีอ่ะคืออีพี่อ่ะ ผมน่าจะกัดเฉินดีกว่าวะ
มาซีซีลุมมัน
ได้ยังยาว
จริงจริงจริง
เออมึงต้องตายแหละเฮียซีซีลุมอย่างเงี้ย
ได้ผมก็ได้
ไปไม่ถึง
ไอ้ชาโคเข้าหลังเรา
คนโลย
ยาวได้ยาวได้ยาวได้ชาโคก็
ใครโชว์ไอ้เหี้ย
กลับ
โอ้มันจะกล้าเข้าเหรอเฮียแม่งสภาพตัวแต่ตัวแม่งบดมันอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยก็อดซิลล่า
งัดชาโคได้ขึ้นเลย
เฮียแค่เอาจอกกลับอ่ะ แกะแกะ กูจะว่าไปไง บิงไม่ต้องลง
ไม่ลง
แกะ
เจ็บ
อ้อมตีเฮียแกะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
โอ้อะเฮีย
โดนบี้ตายไอ้เหี้ย
อ้อมตีครึ่งหลอดเลยกูโอ้เฮีย
ตีป้อมดีไอ้เหี้ยใครที่อ้วน
ไอ้เหี้ยก็อดซิลล่า
โอ้ย
โอ้สนุกจังเลย
ชิบหายเจ็บแบบเจ็บ
เออกูเลิกได้ไหมไอ้เหี้ยกูปวดหัว
อะไรแค่แบบเล่นกับไคจูกันในตาเดียวปวดหัวเลยเหรอ
เออเออกินยานอนไอ้เหี้ย